ไม่มีดินพื้นใด สุขใจเท่าอยู่บ้านเรา ดอกหญ้าดาวยังวับวาวเต็มเต็มไร นา
อยากยืนทรนง อยู่แบบพอเพียงพึ่งพา ด้วยภูมิปัญญา ปู่ย่าตายายฝากไว้
ก็แผ่นดินหัวใจ พอกล้าพันในทุ่งฝัน กี่ขวากน้ำคำคนยันไม่เคยหวั่นไหว
สู้ตามวิถีเราก้าวย่างบนโลกยุคใหม่ ด้วยหัวใจบนความหมายของชีวิตจริง
ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน นี่คือช่วงเวลาที่รุจิเรขมีความสุขและสบายใจมากที่สุดในชีวิต เพราะเขาได้อยู่กับสิ่งที่อยากทำ และรู้ว่าความสุขของเกษตรกรนั้นดีอย่างไร
ผมบอกได้เลยว่าผมอยู่ในนี้ ผมเจอสีเขียวสดชื่น ผมไม่มี pressure จากเจ้านาย ผมไม่มี pressure จากลูกค้าที่ผมให้ขายเข้าไป นะครับ เพราะผมคิดว่าผมทำของดีให้เข้าไป ฉะนั้นตรงนี้ลดความดันที่ผมเคยเป็นโรคความดันนั้น แทบจะหายไปเลย ตอนนี้เกือบอยู่ในขั้นปกติ นั่นคือผมซื้อชีวิตผมกลับมาด้วย ด้วยสวนผม
เวลาเพียงสามปีที่ตัดสินใจหันหลังให้กับชีวิตมนุษย์เงินเดือน ตอนนี้อาจเรียกได้ว่า เขาเป็นเจ้าของสวนฟาร์มเมลอนที่ประสบความสำเร็จในอันดับต้นๆของจังหวัดนครปฐม
จริงๆก็คือเป็นจากเป็นวิศวกรมาแล้วก็ได้ตำแหน่งไต่เต้าขึ้นมาก็เป็นเป็นผู้จัดการ ยี่สิบ ปีนี้ไม่สายไม่ลาไม่ขาด มีพักร้อนก็ใช้ไม่หมด นั่นก็คือเราทุ่มให้สุดๆแล้วว่าในเรื่องของการการทำงาน เมื่อถึงเวลาเกษียณแล้วคุณจะทำยังไง ออกมาก็จะไม่มีอะไรเลย
แต่การตัดสินใจเป็นเกษตรกรไม่ได้ง่ายและราบรื่นเหมือนอย่างที่คิดไว้ สวนมะม่วงที่ลงทุนปลูกไว้ก่อนลาออกจากงานว่าเมื่อถึงเวลานั้นมันจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างดี แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น
ก็คือตามกระแสนะครับ เราว่ามะม่วงเขียวเสวยในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้วนั่นโอเคมาก เป็นสิ่งที่ดีมาก ก็เลยปลูกมะม่วงก่อน มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด ต้นมันโตจริง แต่ว่าราคาของผลผลิตทางการเกษตรมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราทำของคุณภาพแล้วมีตลาดไม่ได้นะ ก็ป่วยการ ผมบอกได้เลยว่าออกจากบ้านเนี่ย ยี่สิบ บาทเนี่ยต่อกิโลกรัมนะครับ มันแทบจะ โอ้โห ยกมือขอบคุณแล้ว แต่คิดดูแล้วกันปีหนึ่งคุณทำได้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมมันไม่คุ้มหรอกครับ ที่จะอยู่ได้
เมื่อสวนมะม่วงไม่ใช่คำตอบของเกษตรกรมือใหม่ เขาต้องมองหาพืชตัวอื่น ที่จะสามารถทำให้การเป็นเกษตรกรในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
เซิร์ชดูจากในเน็ต ดูจากอะไรต่างๆพวกนี้ ก็พอมองเห็นว่า เออ มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมลอน เออ รสชาติดีของแปลก แล้วก็ดูในตลาดแล้ว สำรวจโดยทั่วไปแล้วมันไม่ค่อยมีอ่ะ เป็นอะไรที่มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มีกันง่ายๆ ทำกันก็ไม่ได้ง่ายๆ
เขาตัดสินใจลงทุนอีกครั้งกับเมลอนญี่ปุ่น และดูเหมือนว่าเขาจะประสบความสำเร็จ แต่มันกลับเป็นเช่นนั้นได้ไม่นาน
ทำเมลอนชุดแรกๆมันโอเค แล้วพอมันมีพอทำชุดที่สองชุดที่สามมันเริ่มมีปัญหา พอมันเริ่มมีปัญหาแล้วมันก็ต้องแก้ปัญหามันกลับกลายเป็นว่ามันท้าทายเราคล้ายๆกับการที่เรามาทำงานเหมือนกัน ถ้าไม่ ถ้าไม่สำเร็จมันก็แทบจะไม่อยากจะเลิกอะ สุดท้าย มาเจอเพื่อนเขาปลูกในโรงเรือน เราก็ว่าเอ๊ะ ทำไมเขาปลูกได้แล้วมีวิวัฒนาการถ้าปลูกในโรงเรือนแล้วก็ก็ไปศึกษาดู การที่ปลูกในโรงเรือนเนี่ยมันสามารถป้องกันแมลงได้เยอะมาก
การมีพื้นฐานด้านวิศวกรรมของรุจิเรข จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะสร้างโรงเรือนขึ้นเองเพื่อปลูกเมลอนญี่ปุ่น
ผมอยู่ทางด้านอุตสาหกรรมมาก่อน ผมว่าผมทำเอง แล้วน่าจะคุ้มกว่าเพราะผมไปดูที่ราคาณปัจจุบันนี้นะครับเขาขายประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อหนึ่งโรงเรือน เมื่อเราไปดูแล้วเรามากลับมาบ้านเรามาดูโครงสร้างดูอะไรต่างๆแล้วเราเป็นวิศวกร ก็ มาหาเองดูเองมาศึกษาเอง แล้วก็ตีราคาเองผมว่ามันไม่ถึง มันลดลงไปเกือบครึ่งอะ เช็คแล้วนะครับก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นบาทอะไรประมาณนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าไม่น่าจะเป็นอะไรลงทุนแล้วก็ เมื่อทำแล้วคิดถึงผลผลิตที่อยู่ภายในแล้ว การคุ้มค่าของการตอบแทน เหมือนเหมือน จุดคุ้มทุนน่ะมันเร็ว
การเกิดขึ้นของโรงเรือนเพื่อใช้ปลูกเมลอนญี่ปุ่นยังส่งผลดีกับการดูแลหลายอย่าง
สารเคมีที่ใช้เนี่ย ผมบอก เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหายไปเลยไม่ต้องใช้เลย ตอนนี้นะปัจจุบันนี้แทบไม่ได้ซื้ออะไรเลยมันเป็นของเก่าที่เหลือสะสมไม่รู้ว่าอีกสักสองปีผมจะใช้ของที่ผมซื้อมาหมดหรือเปล่าฉะนั้นเรื่องของสารเคมีนี่ลดไปเมื่อคุณลดตรงนี้ไปคุณก็ลดต้นทุนคุณก็เพิ่ม อายุคุณด้วย
เป็นที่ทราบกันดีในเกษตรกรที่ปลูกเมลอนว่าการที่จะให้เมลอนได้ผลผลิตที่ดีนั้นต้องใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมาก เพื่อกระตุ้นให้ลูกเมลอนสร้างความหวานและกลิ่นที่หอม แต่การปลูกเมลอนของรุจิเรกเขาพยายามทำในสิ่งที่ต่างออกไป
พอหลังจากเราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ทำการตีพรวนดินให้มันพร้อมที่จะให้สาร อินทรีย์ที่เราจะใส่กลับเข้ามาเนี่ย ง่ายต่อการซึมลึกเข้าไป แล้วก็เริ่มกระบวนการปรับสภาพดินอันแรกสุดก็คือที่เราใส่ก็คือปูนขาวปรับ ค่า พี เอช ของดินอันที่สอง ที่เราใส่เข้าไปแกบดำที่ถูกหมักแล้วไม่ใช่เป็นแกบที่ใหม่ๆสดๆซิงๆเลย ผมก็ใช้พวกไอ้พวก สารปุ๋ยหมักอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามาช่วยเพื่อที่จะได้ เอาเข้าเท่ากับเอาออกจำเป็นที่จะต้องใส่ปุ๋ย เคมีเข้าไปด้วย มันก็ต้องทำให้ดินมันเหมือนดินเริ่มต้นที่ไม่เคยโดนโดน เอ่อโดนปลูกอะไรมาก่อนเลยเริ่มต้น
เขายังคำนึงถึงการให้น้ำกับต้นเมลอนว่าจะต้องทั่วถึงสม่ำเสมอและประหยัดน้ำ ระบบน้ำหยดจึงนำมาใช้ในฟาร์มเมลอนและยังส่งผลดีต่อการให้ปุ๋ยด้วย
มันมันเหมือนกับแทบจะเป๊ะๆเลยว่าต้นไหนรูไหน แล้วก็มันไม่มีการสูญเสียของการให้ปุ๋ย เพราะปุ๋ยเนี่ยเราเดินมาตามท่อตามท่อก็ลงที่ต้นเลยจริงๆเหมือนกันว่าต้นไหนก็ปุ๋ยต้นนั้น เหมือนกันนี่คือนี่คือระบบน้ำหยดแล้วก็อีกทีหนึ่งถ้าไม่ใช้ระบบน้ำหยดเราก็ไม่สามารถที่จะคลุมผ้าได้ เพราะเพราะถ้าเกิดจะเราใช้คลุมผ้าเนี่ยมันก็เหมือนแค่ว่า รักษาความชื้นของดินไว้เราถึงได้คลุมผ้า ถ้าไม่ใช้น้ำหยดก็ไม่มีวิธีไหนที่จะเอาน้ำใส่เข้าไป ใต้ผ้าได้ ฉะนั้นก็ต้องวางระบบน้ำหยด มันได้ผลหลายอย่าง
เพื่อให้ผลผลิตออกสู่ตลาดทุกเดือน เขาวางระบบการปลูกโดยจัดโรงเรือนที่ปลูกออกเป็นสี่กลุ่ม คือ หนึ่ง โรงเรือนที่พร้อมที่จะเก็บผลผลิต สอง โรงเรือนที่อยู่ในระยะผสมเกสร สาม โรงเรือนที่ลงต้นกล้า และ สี่ โรงเรือนสำหรับพักโรง เมื่อวางได้ระบบดังนี้จึงมีผลผลิตออกสู่ตลาดทุกเดือน
เพราะว่าอายุของเมลอนเนี่ยมันประมาณสามเดือน เราจะมีพักอยู่หนึ่งเดือนฉะนั้นสี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยงามแล้วทีแรกสุดก็กะว่าจะทำแค่สี่โรงก่อนด้วยซ้ำไป ก็คือว่าเดือนที่หนึ่งเราก็ทำหนึ่งโรงเดือนที่สองก็ทำหนึ่งโรงเดือนที่สามก็ทำหนึ่งโรงแล้วก็พัก แล้วก็เดือนที่สี่ ก็เก็บผลผลิตก็วนไปมันก็จะมีอะไรที่ออกจากทุกโรงนะเป็นหนึ่งโรงไปแต่แต่ละชุดก็เป็นหนึ่งโรง
เมื่อการจัดการเป็นไปได้อย่างดี เขาจึงมีผลผลิตออกจากฟาร์มได้ตามแผนที่วางไว้ และมันสามารถสร้างรายได้อย่างน่าพอใจ
ในการคัดเกรดที่ลูกค้าที่จะมารับจากที่นี่แล้วนะครับก็จะมีคัดออกเป็นสามเกรดคือขนาดที่เกินจาก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมขึ้นไปแล้วแล้วก็ผิวพรรณสวยงามเรียกว่าเป็นเกรด A นะครับ รองลงมาจาก หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมจนถึง หนึ่ง กิโลกรัมในช่วงนี้ จะเป็นเกรด B แล้วก็ผิวพรรณสวยงามเรียกว่าเป็นเกรด B หลังจากนั้นก็จะเป็นเกรด C เกรด C นี้จะเป็นขนาดที่หลังจาก หนึ่ง กิโลกรัมลงมาแล้ว นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของตัว ผิวพรรณที่ไม่สวยงามจะรวมอยู่ในเกรด C นี้ทั้งหมดเลย ห้าสิบห้าบาทถ้าเป็นเกรด A นะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเกรด B เนี่ยมันต่างกันหายไปประมาณสามสิบบาทหรือสามสิบห้าบาทเลยหายไปเกือบครึ่งเลยยี่สิบบาทที่หายไปแต่แล้วถ้าเกรด C นี่หายไปหนึ่งส่วนสามเลยก็เหลือแค่ประมาณสัก ยี่สิบห้าบาทนี่อย่างมาก ต่อกิโลกรัม แต่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเป็นผลผลิตที่ต้นไม่ตายเพราะว่าเป็นเมลอนเนี่ยความหวาน เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของชีวิตมัน ก็คือหลังจากที่เจ็ดสิบวัน ขึ้นไปแล้ว ฉะนั้นถ้าต้นตายก่อนมีแต่ลูกไม่มีความหวาน มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ลูกค้าพึงปรารถนานะ
ทุกเดือนจะมีลูกค้ามารับซื้อผลผลิตเมลอนญี่ปุ่นของเขาถึงฟาร์ม
สามสิบสี่จุดห้า
คือคุณภาพเบื้องต้นเนี่ยมันก็โอเค ในเรื่องของรสชาติในเรื่องของ อ่าความหวานเรื่องของสายพันธุ์เนี่ย ในของพี่ดิเรกนี่ก็ถือว่าอยู่ในคุณภาพอะนะเกรด เอ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคทั้งเรื่องของ การดูแลการปลูกมันก็ทำไอ้ดินในสภาพดินเขตเนี้ย มันมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูงแล้วก็เมลอนจะคุณภาพดี ความหวานจะสูงมากแล้วก็กลิ่นก็ดี ซึ่งซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ตอนนี้ติดเรื่องเรื่องของขนาดขนาด ซึ่งอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ก็มีมีมีกำหนดอยู่ว่าเออไซส์ไหนประมาณไหนราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเขาก็ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ มันก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างอะเนาะ
ถึงตอนนี้จะดูเหมือนว่าการมาเป็นเกษตรกรปลูกเมลอนของรุจิเรขจะสวยงามสร้างรายได้ และมองว่าจัดการได้ไม่ยากนัก แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
มันไม่ถึงขนาดขั้นโคตรยากหรอกครับมันก็ยาก แต่คำว่ายากนั้น ผมบอกว่าต้องถามกลับใจคุณก่อนว่า เอาจริงๆแล้วคุณว่าคุณใช่ไหม คุณใช่หรือเปล่า ถ้าคุณใช่คุณถึงจะทำ ไอ้คำว่าใช่ของคุณคุณพร้อมที่จะมานั่งอยู่ในโรงเรือนร้อนๆพร้อม ที่จะนั่ง ผสมเกสร สิ่งหนึ่ง เมื่อมีโรงเรือน มันก็ไม่มีผึ้งนะครับ เพราะไม่มีแมลง ฉะนั้นเมื่อไม่มีแมลงคุณจะให้อะไรมาผสมเกสร คุณเองนั่นแหละครับ ที่จะต้องมานั่งผสมเกสร ฉะนั้นในการผสมเกสรคุณต้องตื่นแต่เช้าบางทีพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นคุณก็ต้องเข้ามานั่งผสมเกสร ทุกต้น อยากให้มีลูกใช่ไหมครับ คุณต้องผสมเกสรทุกต้น ฉะนั้นหนึ่งโรงที่ผมมีอยู่นั้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ต้น ก็ต้องถูกผสมเกสร เจ็ดร้อยห้าสิบ ต้นเพื่อความชัวร์ แต่ไม่ใช่แค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอก หนึ่งต้น คุณต้องเผื่อไว้ประมาณ สองถึงสาม ดอกอย่างต่ำ คูณเข้าไป หนึ่งโรง คุณอาจจะผสมถึง สามพัน ดอกเลยก็ได้ นั้นถึงได้ถามกลับไปว่าเมื่อกี้ที่พูดว่าถามใจตัวเองก่อนว่าใช่หรือเปล่า
เวลาไม่ถึงห้าปีในการมาเป็นเกษตรกรของรุจิเรข เขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าการตัดสินใจของเขาในครั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
ผมเชื่อว่า คุณไม่ได้กินน้ำมันหรอก น้ำมันคุณทุกวันกินไปมันกินไม่ได้ แต่ถ้าคุณปลูกผักปลูกหญ้าอะไรต่างๆพวกนี้เข้าไปคุณสามารถกินมันได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นะครับ แล้วก็เหลือก็ขาย ฉะนั้นคุณก็มีรายได้พอเหลือเฟือครับ แต่ถามว่าพอหรือเปล่าคุณพอเปล่าคุณพอแค่นั้นหรือเปล่าถ้าคุณพอที่จะกินและมีเหลือที่จะเก็บบ้างเล็กน้อยพอแล้วครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันน้อยมากจริงๆเมื่อคุณกล้าที่จะออกมา
ทุกคนมีทางเลือกในชีวิตของตัวเองเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเส้นทางที่เราคุ้นเคยและรู้สึกปลอดภัย หรือเลือกเส้นทางใหม่ที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย แต่อาจเป็นเส้นทางที่สร้างความสุขยั่งยืนให้กับชีวิต ดังเช่นที่ชายคนนี้ได้ทำลงไปแล้ว
ถามว่าคุณมีแล้วคุณพอหรือยังที่ในหลวงพูดนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยว่าในหลวงพูดคือความพอเพียง คุณมีอะไรที่พอเพียงหรือยัง เงินเดือน เหยียบแสนก็ตามแต่ คุณต้องใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นแต่ถามว่ามาอยู่ที่บ้านนี่นะครับผมใช้ไม่ถึงวันละร้อยนะครับตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยยิ่งมาอยู่บ้านนอกกินมื้อ สามสิบสี่สิบบาท ไม่ถึงแล้วครับ และถ้าเกิดมีอะไรของใกล้บ้านเหลือเฟือครับคุณหาของที่ที่สามารถที่จะอยู่กินได้ในบ้านเนี้ยแทบจะหากินได้ด้วยซ้ำไป ก็จะยิ่งเซฟเข้าไปใหญ่นี่ผมพูดหมายถึงว่าต้องไปซื้อเขากินอีกนะ แต่ถ้าคุณสามารถปลูกอะไรได้อีกนะคุณก็ไม่ต้องซื้อคุณก็ลดค่าใช้จ่ายลงไป แล้วหลังจาก ปลูกแล้วนั่นนะ ขายสิครับ และนั่นก็คือรายได้ที่จะกลับเข้ามา ไม่ใช่ยากหรอกครับ
ตะวันสาดแสงมาทุ่งนาบ้านเรา แดดอุ่นยามเช้าหอมไอละอองท้องถิ่น
ดอกผลบนฐานรากเงาให้เราพออยู่พอกิน
เสียงแววแผ่วยินเพลงพรึกไพรพนาเหยียบยืนยำน้ำสง่า บนแผ่นดินท ระนง